ที่ตอนไปรับนพวุฒิเรารู้ไหมคะว่าเขาหลบหนีอะค่ะว่าเขาก่อเหตุอะไรเรารู้เรารู้ไหมเขาได้บอกไหมว่าให้ไปรับเพราะว่าอะไร
ไม่พูดไม่คุยไม่ตอบฮะคุณผู้ชมครับแล้วที่สำคัญคือไม่มีแม้แต่ญาติคนใดมาเยี่ยมเลย
ค่ะ
อ่ะนี่คือคนที่สิบสามที่ถูกส่งฝากขังนะฮะเป็นรายสุดท้ายสำหรับล็อตที่สองที่ถูกจับได้
นักข่าวตามความคืบหน้าต่อนะคะที่กองกำกับการสืบสวนสอบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาลค่ะถึงความคืบหน้าเรื่องนี้ซึ่งทางด้านของพลตำรวจตรีนพสินธุ์ พูลสวัสดิ์รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลจริงๆท่านเดินทางมาถึงแล้วนะคะแต่ว่ายังไม่ได้ให้สัมภาษณ์อะไรแต่ว่านักข่าวเองก็สอบถามเบื้องต้นก็ได้ข้อมูลมาว่ามีการคุมตัวนายอนาวินแก้วเก็บซึ่งอนาวินเนี่ยเป็นคนที่โดนจับได้เมื่อวานไงที่ไปกางเต็นท์นอนอยู่ที่ดอยปุยที่เชียงใหม่กับเพื่อนอนาวินรายนี้เนี่ยเป็นคนยิงน้องหยอดแล้วครูเจี๊ยบโดนลูกหลง